นี่เราก็ใส่ไอศครีมประมาณสัก จริงๆก็ไม่ได้มีสูตรใส่ตัวนะ <laughs> ชอบเยอะก็ใส่เยอะชอบน้อยก็ใส่น้อย แต่ก็ใส่ให้มัน balance กันกับนมอ่ะคือเราก็ไม่เคยคิดนะว่าสูตรมันเท่าไหร่บางทีเราทำด้วยความเคยชินอ่ะ ก็แต่จริงๆประมาณสองสกู๊ปครึ่งไอศครีมก็เอ่อ
นี่มันเกินแล้วนะ
ไม่ดิเพราะว่ามันมันมันเหมือนมันได้ไม่เป็นลูกไง มันแข็งเกินอ่ะ นี่ประมาณนี้ใช่ไหม
อืม
ใส่เรียบร้อยปิดไว้เลยทีนี้มันจะได้แบบว่า อืม ปิดด้วยนี้ด้วยไม่ให้รู้ว่ายี่ห้ออะไร
ทันแล้วมั้งเนี่ย
แล้วก็ เสียบปลั๊ก
มันเหมือนกันไหมสองเครื่องเนี้ย
ไม่เหมือนก็คือลักษณะเดียวกันแต่ว่าเครื่องเนี้ย เราไปได้มาจากอเมริกาเลย เครื่องนี้เป็นเครื่องที่ ค่อนข้างหายากนิดนึง
ทำไมอะปั่นออกมามันจะเป็นรสชาติอเมริกาเลยใช่ไหม
หาย ตอนนี้ <laughs> ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่
คือ เครื่องนี้มันลักษณะจำลองมาเป็นแบบลักษณะเครื่องที่อยู่ใน diner ในยุค ห้าสิบหกสิบ
อือหือ
ดูดิสงสีสันมันก็จะดูดีนะทั้งสองเครื่อง
อืม
คือวิธีการบางคนก็จะใช้ปั่นในเครื่องแบบนั้นแต่ speed มันไม่ได้ มันจะทำให้ไอศครีมแบบดูไม่ smooth มากอ่าใช่อันนี้เราใส่อะไรไปบ้างแล้วนะ
เละไปอย่างเงี้ยเหรอ
ลืมแล้วเนี่ย
นมกับไอไอศครีมรสวานิลา
อืม อืม โอเคแล้วเราก็ใส่ผงมอลต์ไปสัก สามช้อน
แล้วก็เอาช้อนเปียกลงไปตักผงมอลต์นะ
เออว่ะ ใช่ ทำไมไม่บอกพี่ล่ะ
แล้ว แล้วทำไม คนทำเนี่ย
<laughs> เออว่ะ ปาดเข้าไปเนี่ยขึ้นไปปึ๊บ
ปั่นได้เลย
เห็นไหมมันก็จะมีสอง speed รอไปแป๊บนึง เราก็ดูเนี่ยมันได้สักระยะหนึ่งเนี่ย
อื
มันก็จะ
ม
เหมือนให้มันมีความเนียนละลาย
มันจะมันจะเหมือนวิปวิปปิ้งครีมเลยอ่ะ
อ่าใช่แล้วแต่มันจะนวลๆหน่อย
ใช่ไหม
แล้วก็ดึงลง ทุกอย่างก็จะหยุด นะ ง่ายๆไม่ต้องมีปิดสวิตช์อะไรนี่คือแบบเครื่องโบราณ วางรองไว้
อ๋อดึงลงแล้วมันก็จะ
จะหยุดเองเพราะว่าเหมือนจะมีเซ็นเซอร์อยู่บนนี้ไง
หยุดเอง อ๋อ
เครื่องนี้นี่ข้ามน้ำข้ามทะเลมาจากอเมริกาเลยนะเนี่ยยกมา ใช้ไฟร้อยสิบ ข้อเสียของมันคือแต่โชคดี Airstream เราเป็นไฟร้อยสิบเหมือนกันไม่งั้นก็ไหม้แน่นอน
อ๋อ
โอเค ก็คนๆอีกทีนึงเนี่ยมันก็จะ
อืมมันจะนวลนวลเนียนๆหน่อย
อืม เนียนๆใช่คือคือถ้าลักษณะของ อ่า balance ของนมกับไอศครีมดีเท่าๆกันมันก็จะแบบเป็นน้ำๆแบบไม่คือไม่ได้เป็นเหนียวมากอะไรเงี้ยดูดขึ้นกำลังดีแต่ว่าบางคนที่ชอบทานไอศครีมแบบเยอะๆก็ก็เทใส่แต่แก้วอ่ะซีเรียสต้องเป็นแบบทรงอย่างนี้
อือหือ เพราะอะไรอ่ะ
นะ
เพราะอะไรทำไมต้องเป็นแก้ว
ก็มันเป็นแบบ original ไงคือถามว่าใส่แก้วทรงอื่นได้ไหมก็ได้แต่เวลาเราเห็น มิลเชคเราก็รู้สึกว่าเออนะอยู่กับ
มันต้องเป็นอย่างนี้
อืมอยู่บนแก้วแบบนี้มันโอเค
คนยึดติดนี่หว่า
ปึ๊บ ใช่เป็นคนทำอะไรต้องมีสไตล์ ปึ๊บนี่ขายไม่ได้เลย
เขย่าแรงๆเขาบอกให้เขย่าก่อน
อ๋อ
เออยัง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 เป็นน้ำอยู่เลย
ยังยัง นี่เขย่าหลายรอบแล้วเดี๋ยวลองลองลอง
กระแทกปากปะ
test ดูก่อน โอ้โหเนียน
ยังยังได้ยัง
เนียนแล้ว
ว้า
นี่แหละตัวอ้วนเลยขอเก็บในตู้เย็นก่อนนะ
อื ม เอาไงต่ออะ
อ่ะเสร็จยังเสร็จแล้วใช่ไหมเราก็โรยผงมอลต์แต่ว่าเมื่อกี้เนี้ย ด้วยความที่เราเอา <laughs> ช้อน เออโอเค
ก็ดิบๆอย่างนี้เลยสักพักหล่นหล่นหล่นมาเป็นไอ้นี่เลยเนี่ยเป็นลูกเห็นไหมอ่ะ
ในการ อืม เห็นไหมล่ะนั่นไง ไม่มีใครเตรียมการอะไร นั่นน่ะมันเป็นลวดอ่ะเฮ้ย
พี่โน้ตมันจะมันจะ ก็เมื่อกี้พี่โน้ตเอาช้อนเปียกลงไปตักอ่ะ
ตายแล้ว เขาบอกว่า
มีทิชชู่ไหม
ไม่ใช่เขาบอกว่าหนามยอกต้องหนามบ่งก็เอาช้อนเปียกตักสักรอบ
อืม เละอีก
อืมโอ้โหมือด้วย
นั่นไง
เห็นไหม แหม
พี่โน้ตมันมาดูถึง
ท่านผู้ชมครับวันนี้เราก็ให้เห็นกันเลยนะครับว่าเราไม่ได้มีหมกเม็ดอะไรแต่อย่างใดคือ
หลังครัวเป็นยังไง
ยังไงก็เป็นอย่างนั้นนะครับเนี่ยเสร็จแล้วปุ๊บนี่เราก็เลือกตัวเอาสีแรกไม่เลือก
เออ เสียงโค
สีชมพู ปึ๊บ อ่ะถ้าเป็นคน มีความรักพอดี อ่ะลองมา
เสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้วแค่นี้แหละ
เสร็จแล้วอันเนี้ย ทำไมมัน
นี่เทพนะครับทำมิลเชคเนี่ยโอ้โหเครื่องนี่ทุกอย่างไม่รู้รสชาติไม่รู้แต่อุปกรณ์พ็อปนี่มาเต็มอ่ะ
อะไรเทพ มาเต็มแล้วแล้วนี่ถ้ามาเรียนต้องซื้อเครื่องมาจากอเมริกาด้วยป่ะเนี่ย
อืม เดี๋ยวหิ้วมาให้ มีอยู่สามเครื่อง
<laughs> เออดีดี
นี่ถ้าเขาเป็นอุตสาหกรรมนะเป็นแบบร้านใหญ่ๆแค่มิลเชคบาร์อย่างเดียวเขาจะเป็นหัวแบบห้าหัวติดกัน
อ่ะ อืม อืมอ๋อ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 เออเออ
คือทำพร้อมกันได้หลายๆคนอืมอะไรอย่างเงี้ย
เราได้ผู้สนับสนุนใจดีของเรานะคะในการเปิดร้านมิลเชคหรือร้านกาแฟของเมย์นะคะ
อืม
คนนี้จะเป็นคนหิ้วเครื่องมาให้
ครับฮะ มัน โอเคเดี๋ยวหิ้วไปให้แล้วเดี๋ยวพี่ขอคอมมิชชั่น อ่ะกินดูแล้วว่ากัน
เดี๋ยวเราเมต่อเมนูต่อไปอีกอีกสองแล้วกัน
อีกสองนะ
ใช่ใช่
อันนี้ก่อน อันนี้ก็ใส่นมใช่ไหมใส่นมไปนิดนึงไม่ต้องเยอะอันนี้เทออกหน่อยเยอะไป
ค่ะ
วิปครีมเข้าไปเลยเนี่ยพูดเข้าไปเลย
อันนี้ใส่เลยเหรอคะ
อ่าใส่เลยดิโอ้โหนะกินกันให้อ้วนไปเลยอันนี้โอเคไอศครีมเยอะหน่อยไม่มากมามา
อ่ะ
เฮ้ยโอ้โหแต่แต่ไอศครีมสวยนะเป็นลูกเลย
เหมือนคนตักแล้วสวย
เออหน่อ แต่อยากไปกินหมูปิ้งน้องเมย์มากเลยอะ น่ากินนะเอาสูตรมาจากไหนอะทำหมูปิ้งอะ
คิดเองนะ
จริงว่า
เฮ้ยไม่ใช่เราดูจาก Google ไง
อร่อยป่ะอร่อยป่ะ
ดูอร่อยอร่อยไหมอร่อยอ่ะ
เหรอขายหมดทุกวันเลยสิ
มันก็แล้วแต่พี่โน้ตเออถ้าแบบคนเยอะ
เหรอ ได้ข่าวว่าไม่ให้ใครขายนี่ขายคนเดียวไม่ใช่
ถูก
<laughs> เราเล่นนะ
ขายคนเดียว
แต่ดูแล้วอร่อยอยู่แล้วหมูปิ้งเนี่ยดูหน้าตาก็รู้ดูสีก็รู้นะ
ดูหน้าตาคนทำใช่ปะ
หน้าตาหมูสิจ๊ะ โอเค
แก่แล้วแก่เลยจริง
มาแก่แล้วแก่เลย เสร็จเหมือนกันแค่นี้ปุ๊บ
ค่ะ
นี่ขาดไม่ได้วานิลา เป็น เอ่อเป็นเขาเรียกว่าเป็นเป็นกลิ่นวานิลาดีกว่า
คิดอืม
อ่ะกลิ่นวานิลาเป็นไงกลิ่นวานิลาเข้มข้นใส่ไปนิดนึง
อืมไม่อันนี้อยากอยากรู้ว่ามันใช้ทำเค้กทำอย่างนี้ได้ปะ
ใช่ได้ใช้ได้ใช้ได้ใช้ทำเค้กได้ก็คือเป็นกลิ่นวานิลานั่นแหละ
อ๋อ อือฮึ
บางทีคนเยอะใช้การวานิลาสดใช่ไหมอันนี้เราเราอันนี้เราไม่ต้องลึกขนาดนั้น
อือฮึ นั่นไง โอ้
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
เดี๋ยวแน่ เปิดเปิดเปิดยังไง
โอเค ไม่เป็นไรจ้ะ
ไม่มันเหนียวอยู่แล้วไงอันเนี้ย
การ การทำอาหารมันต้อง
เลอะเทอะ
เลอะเทอะมันถึงจะดูอร่อยครัวไหนสะอาดนี่มักทำอาหารไม่อร่อยจะบอกให้
หรอครัวไม่สะอาดอ่ะ
จริงว่างั้นแสดงว่าไม่อร่อยดิ
เวน เวนกรรม
อันนี้ อันนี้เราก็ปั่นไป
อ๋ออันนี้ใช้อันเดียวนะ
เออ ใช่ครับช่วยกันช่วยโลก
อันเดียว
ระหว่างนี้ไป รู้จักไหมสตรอเบอรี่ นี่เป็นแยมสตรอเบอรี่แบบที่มันมีเนื้อด้วย
อืม
อืม ใส่ไปประมาณนี้ ลองก้นไป โอเค
อ๋ออันนี้ลองไปข้างล่าง
ใช่ลงล่าง แล้วก็ ลักษณะการ blending อันนี้
ค่ะ
จะไม่ค่อย เหลวเท่าไหร่จะ
อือฮึ
ลักษณะกึ่งๆคล้ายๆไอศครีมเห็นไหม
อืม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 
นี่ให้กล้องดู คือมันจะแบบ
ตัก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 
เนี่ยมีเออมันจะไม่เหมือนกับไอ้อย่างคราวที่แล้วละ มันจะดูแบบว่า ครีมครีมแบบเนี่ยยังมีความเป็นไอศครีมอยู่
อ๋อเพราะว่ามันใส่ไอ้นี่ลงไปด้วยไงวิปปิ้งครีมใช่ไหม
ใช่ มันจะดูเหมือนเลี่ยนๆหน่อยแต่ว่าก็โอ้โห
อู้หือ
ก็ไม่เลี่ยนเท่าไหร่นะ ฟาบเข้าไปเทหมดเลย ประมาณนี้นะ ก็ เติม เข้าไปอันนี้เมนูสำหรับคนลดความอ้วนนะครับ
ลดความอ้วนเหรอเนี่ย
เมินไปทางอื่นก่อนคนลดความอ้วนเมินไปทางอื่นนิดนึง ประมาณนี้ปากเข้าไป ดูโอเคไหมอะ
เมย์ว่าเมย์ว่ามันจะไม่ได้มดขึ้นเพราะเมย์หรอก มดขึ้นเพราะพี่โน้ตนั่นแหละ
นี่ปุ๊บเราก็
อืมอ้วนได้ใจ
อืม แล้วก็ ท้ายด้วย ก็เป็นท็อปปิ้งแล้วแต่เราอยากจะโรยแหละว่าเราอยากจะโรยให้มันเป็นสีอะไรนี่เรา
ทำไมช้อนมันงออย่างเงี้ย
ว่ามันนอนมานาน จริงๆนะก็หน้าตาเป็นนักดนตรีขนาดนี้ก็ไม่น่าจะมาทำอะไรอย่างนี้นะแต่ว่าด้วยความรักความชอบ ปึ๊บอ่ะ
ก็คงไม่ได้ไม่ค่อยได้ทำเองแล้วแหละตอนเนี้ยคิวแน่น
ใช่ตอนนี้ก็ก็ทำบ้างปึ๊บอ่ะเข้าไป
อืม
อ่ะ
อันนี้เรียกว่าเมนู
ตอนไม่มี
ฮะ
อ่านี่แหละ
มันดิบและเถื่อนเหมือนหน้าตาเลยวะเนี่ย
เออ สตรอเบอรี่คาเฟ่
สตรอเบอรี่คาเฟ่จะจะเช็ด
แต่ไม่มีอเมซอนนะ
เช็ดโต๊ะโอ้ มันเลอะเทอะอย่างเงี้ย
อืม
I'm glad you're home. Now, did you really miss me? I guess you did by the look in your eyes.